อะไรเหรอ
อะไรคะคุณพี่
เขาเทียบคีย์อยู่หรือเปล่า
ใช่
มาเทียบเคียอะไรโดดตรงพ่อล่ะ
ก็ก็มาเครียดตรงพ่อนั่นแหละพ่อ
เบก
ฮะ
พ่อออกจากร่างไอ้เบลได้ยัง
<laughs>
พ่ออยากไปแล้ว สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย
จริงปะเนี่ย
ครับผม
เฮ้ย บ้า
พูดจริงไม่เคยติงนังครับ
อืมอายอายเยอะด้วย
ไม่เจออะไรเลย
คุณ คุณครับ
ฮะ
ถ้าล้วงอีกทีนี่ถีบนะครับ
มันไม่มีอะไรเลยนะคะ
เฮ้ย
ดูถูกดูถูก
ชา ชื่ออะไรอ่ะ
หนูล่ะคะ
ครับผม
หนูมีชื่อว่า จิ๋มโหนกโกกพระค่ะ
โอ้โห คนโกงพระนี่วะเนี่ย
ใช่
จิ๋มโหนกโกกพระ
ใช่ค่ะ
ชื่อคล้องกับผมเลยครับ
คุณพี่ชื่ออะไร
ขวยแดงตะแคงโหนกครับ
มึงกันดิเฮ้ยอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนเนี่ย
กูนึกไม่ออก กูนึกไม่ออก
เออ
แล้วนึกโกกพระมาชนกันเลย จิ๋มโหนกครับ
คะขวยแดง
จะรังเกียจไหมครับจิ๋มโหนก
ขารังเกียจเรื่องอะไรคะขวยแดง
จังไรอ่ะ
รีบชื่อ
ให้เกียรติไงเรียกชื่อเต็มเต็ม
เรียกสั้นๆดีกว่าครับคุณเรียกแดงผมเรียกโหนก
เอา เอาสั้นๆพอ
ไม่เอาค่ะเรียกขวยค่ะ
โหนก
ขวย
จะมาขอผ่านทางอะครับ
จะมาขอผ่านทางจิ๋มโหนกเหรอคะ
ครับผม จะมาขอผ่านทางจริงชอบ
จะบอกว่าทางของจิ๋มเนี่ยนะคะมันไม่ธรรมดาดานะคะ
มันเป็นทางยังไงนะครับจิม
ทางของจิ๋มเนี่ยนะคะมันเป็นทางลูกหลัง
เป็นไรอ่ะ
สะเทือนใจอนนทานี
โอ้โหอนุธานีนะนี่เขามาดูมึงป่ะเนี่ย
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันพูดไปก่อน จิ๋มครับ
ค่ะขวยแดง
มึงเรียกข่วยเฉยๆเถอะ
หนูให้เกียรตินะคะ
จิ๋มครับครับข่วยไปผ่านทางจิ๋มนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผม
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมแน่นะ
ครับ
ไปนะ
รีบไปเถอะเดี๋ยวพี่แถวหน้ากูว่าตายพอดี
มาค่ะขวยแดงตามจิ๋มหนอกมาเลยค่ะ
ครับผม ครับจิ๋ม
ไปค่ะ
โอ๊ย
อะไรคะขวยแดง
มึงจะดึงอะไรนักหนาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันโดน
ไม่โดน
ทำไม
ไม่มี นี่
เคลียร์เคลียร์
มึงเจอกูแน่ไอ้จิ๋ม
อุ้ย คุณมีชื่ออะไรแถวโกกพระปะครับ
อยู่อยุธยาไม่ได้อยู่โกกพระ
แต่ผมอยู่อุทัยครับ ผมชื่อบิ๊กใหญ่อุทัยธานีครับ
โชว์สรรพคุณเหลือเกิน